สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาคลิปวิดีโอจาก tiktok มาเป็นพื้นหลัง สำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรา ไปติดตั้ง แอป เอ พี เค ตัวหนึ่งนะครับ หรือไม่นะครับ ถ้า เราไม่ต้องเข้าไปตรง Play Store ติดตั้งก็ได้นะครับ เข้าไปใน tiktok แล้วก็เลือกวิดีโอได้เลยนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เข้าไปในแอป tiktok นะครับ เดี๋ยวเราหา วิดีโอก่อนนะครับ สมมตินะครับ สมมติว่าผมจะ เอาวิดีโอนี้เป็น พื้นหลังนะครับ ให้เรา แตะตรง ลูกศรตรงนี้นะครับ ตรงที่คำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนไปทางขวานะครับ เลื่อนแถบข้างล่างนะครับ ไปทางขวา เสร็จแล้วให้แตะตรง Live Photo นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะ Live Photo นะครับ แล้วเขาจะให้เราเข้าไป เข้าไปติดตั้ง เอ พี เค นะครับ ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับสำหรับดาวน์โหลดวิดีโอ จาก tiktok มาเป็นภาพพื้นหลังนะครับ ให้เราติดตั้งตัวนี้ก็ได้เลยนะครับ หรือว่าให้เราไปติดตั้งจาก Play Store ก่อนที่จะมาดาวน์โหลดวิดีโอก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะแตะติดตั้งตอนนี้ไปเลยนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปใน Play Store นะครับ ก็จะเป็น แอปตัวนี้นะครับ ก็ให้เราแตะ ติดตั้งไปเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วให้เรากลับไปที่วิดีโอ เดิมนะครับ ที่ว่าเราต้องการ จะเอามาเป็น พื้นหลังนะครับ แล้วให้เราแตะตรงคำว่าแชร์นะครับ แล้วให้เราไปที่เดิมนะครับ เข้าไปที่เดิมตรง Live Photo ตรงนี้นะครับ แตะตรง Live Photo นะครับ แล้วเขาก็จะดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็ได้วิดีโอมาแล้วนะครับ แล้วก็ จากนั้นให้เราแตะตรงนี้เลยนะครับ ตั้ง wallpaper นะครับ แตะตั้ง wallpaper เสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เลือกนะครับ ว่าจะตั้งเป็น ตรงหน้าจอหลักหรือว่าหน้าจอล็อกนะครับ อันนี้ผมก็จะแตะไป หน้าจอหลักอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ แค่นี้เองครับ แล้วเราก็ออกมาดูนะครับ นี่นะครับ วิดีโอที่อยู่ใน TikTok เมื่อกี้นะครับ ก็จะออกมาอยู่เป็น พื้นหลัง ในหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้า มีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ